สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันในช่อง pirate puppy อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่กับน้องชายของเจ้าของ คลิปนี้นะครับ และเราก็มาอยู่กับการประกอบเลโก้อีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราอยู่ในช่วงวันเปิดเทอมนะครับ แล้วเราก็กำลังเข้าใกล้สู่วันพระใหญ่นะครับ หรือวันอาสาฬหบูชาและวัน เข้าพรรษานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกอบเลโก้นี่นะครับ บ้านที่ติดกับโรงรถไฟนะครับ นี่นะครับ หลายคนบอกว่ามีจริงด้วยเหรอบอกว่ามีจริงนะครับ อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ นี่นะครับแล้วก็ที่จริงผมประกอบส่วนหอคอยไปได้หลายส่วนแล้วนะครับ รถไฟผมก็ประกอบก่อนหน้าถ่ายคลิปอีก อันนี้เราก็ไม่ได้เจอมาตั้ง น่าจะหลายปีแล้วนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เลโก้ตัวผมนะครับ นี่นะครับ เอามา นี่ครับเพื่อนๆนี่คือเลโก้ตัวผมเองนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาต่อกับนี่นะครับ ลังนะครับ ใส่อาวุธ เราก็จะ นี่นะครับ ใส่อาวุธลงไป ปืนนะครับ แล้วก็ปืนที่มาจากเลโก้ Jurassic World นะครับ กระบอง แล้วก็ นี่นะครับ แท่งระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลายตัวนะครับ กัปตันอัสคารัสกาครับ กัปตันแฮร์รี่นะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์แน่ แอนนานะครับ กัปตันไรเดอร์นะครับ เด็กชายฟอโดครับ เด็กชายซานัตต้าครับ โอ้กล้องจะร่วง ช่วงนี้ผมก็ลืมวิธีการต่อกล้องเข้าไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนเรามีโอกาสไปนครนายกอีกก็เราก็จะได้ถ่ายคลิปนี้ครับ นี่แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอาลังอาวุธนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ ส่วนครัวผมก็ประกอบไปแล้วนะครับ เตียงก็ประกอบไปแล้ว นี่จะเป็นห้องของตัวผมเองนะครับ ใส่อาวุธ นี่นะครับ หลายคนคิดว่ารถไฟเอาไว้ทำอะไรนะครับ อ๋อเอาไว้หลบหนีนะครับ เอาไว้หลบหนีผู้ตำรวจ ตัวกัปตันมัสอ่ะแป๊บนึง ใส่ยากจังเฮ้ เลโก้หมวกสามเหลี่ยมนี้สามารถหาซื้อได้นะแต่หายากหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้องสังเกตดีๆนะครับที่ถุงนะครับ เพราะว่าต้องจับดูนะครับ ว่าถ้าหมวกมันเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่าหมวกไม่ใช่สี่เหลี่ยมก็จบกันนะครับ นี่ครับ ก็นี่ก็กำลังทำอาหาร ไอ้นี่ก็ ซ่อมรถไฟ เช็คสภาพ และนี่นะครับเราเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เครนนะครับ แต่คนคิดว่าเครนเอาไว้ทำอะไรก็ง่ายๆง่ายๆสบายสบาย นี่ครับ และ นี่ครับ นี่นะเพื่อนๆอ้าวกลับมาได้เหรอ
เออมันเปียกเปล่าไม่เปียกก็เอาไปพับ ตอนไปเข้าพัก
นี่นะครับเพื่อนๆติดเข้าไปตรงนี้
หนูกำลังถ่ายคลิปอยู่เลยอ่ะ
ใช่
สวัสดีแล้วเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมไปยังอ่ะ
สวัสดีไปเร็ว
โอ้ย
ซื้ออะไรมา เก็บด้วยนะเสื้อกันฝนน่ะ
นี่นะพ่อ
เอามา
โอ้ย
ปวดหัวใช่ไหม
นะคะ
ไปตากฝนเห็นไหม
ไม่ใส่เสื้อกันฝนแล้วนี่นา
ก็ไม่ได้คลุมหัวใช่เปล่า
คุมแล้วสิ
นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับไอ้นี่นะครับโอ้ยจะหลุด เดี๋ยวเรายกให้ดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า นี่นะครับเพื่อนๆเลโก้เซตรถไฟนะครับ บ้านรถไฟนะครับนี่นะครับ นี่ครับเราจะอ้อมไปทางด้านหลังบ้าง นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ก็ข้างในหอคอยนะครับ เติม นี่นะครับข้างในหอคอยนี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอายกรถไฟให้ดูเลยดีกว่า นี่ครับทำไมถึงผมประกอบสองล้อแบบนี้ก็เพราะว่ามันไม่มีชิ้นส่วนแล้วนะฮะ
โอ้ย ซื้อเลมาขนมปังกับอะไรอ่ะ
คอป๊อปเหรอ
อือฮะ
นั่นนะตัวฐานที่เราใช้ตั้งกล้อง3ชิ้นนั่นนะฮะ
บอกเลยเพื่อนๆครับ โอ้โห ช่วงในฤดูฝนแบบนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังตัวกันหน่อยนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นหวัดมาแล้ว
ไข้ปวดหัวเมื่อคืนยัง ไข้ความร้อนสูงตรวจ ATK ไปแล้ว ผลบวกเป็นผลนี่เป็นลบ
ใช่คือไม่เป็น แต่ก็ยังโชคดี
ไม่ งั้นก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เฮ้ยเต้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยก่อนที่จะปิดคลิปเรามีสไลด์พิเศษ เดี๋ยวขึ้นไปเอาไอ้เจ้าสองตัวนี้ก่อน
โอ้ย รู้ไหมครับเพื่อนตอนเนี้ยครับเรารู้สึก ช่วงหน้าฝนแบบนี้เราก็ควรที่จะระวังตัวหน่อยอย่างผมเนี่ยเวียนหัวเป็นไข้ตัวร้อนอดกินน้ำมาเลย
เอากล้องวางไว้ตรงกล้องวางไว้
เติมกินน้ำบ่อยๆเนี่ยไม่เห็นกินน้ำเลย
โอเค
จีนจีบ
ไง น้องช้างหันมาทางกล้องหน่อย
อีว่าแต่เพิ่งเหนือมาทำอะไรเนี้ย อีนั่นอี ฉันว่านะมันดูแปลกๆได้ไหม
นั่นจี
ติด อี
เฮ้ย มันไม่เห็นกัดปิดเลย
เจ้าเวลาเป็นชาวเผ่าตุ๊กตา
เติมเอาไปเก็บ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยคุณนะครับเดี๋ยวก่อนผมลืมไปเจ้าส่วนหนึ่งอุ๊บสตาร์ นี่นะเพื่อนเจ้าตัวนี้นะครับคันโยกนะครับหรือไมค์ที่เอาไว้คุยนะครับ ติดยากจัง และข้าวเติมเราจะได้ไปดูเรื่อง Rescue มี2
แปลว่าอะไร
มิสเตอร์เซฟร้ายเกินพิกัด2
มันจะมีให้ดูเหรอ
เอา เดี๋ยวเถอะ ตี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  ปั
โอ้ยเต็ม
ง